สวัสดีเจ้าวันนี้เราอยู่ที่ร้านสามใบเถาที่อำเภอปงนะเจ้าจังหวัดพะเยานะเจ้าเป็นร้านสาขาที่เปิดใหม่ได้มานานนะเจ้าวันนี้ก็มีโอกาสได้มากินที่นี่แต่ก่อนเพิ่นจะเป็น อาราคาร์ทเนาะ บุฟเฟ่แล้วนะคะราคา244กับ31น่าจะ319นี่ก็ค่ะมาแน่ใจเนาะประมาณนี้นะคะเดี๋ยวได้เราไปดูรายอาหารกันแล้วเดี๋ยววันนี้เราไปกินแล้วเดี๋ยวเรามารีวิวกันว่าวันนี้จะสุดยอดแค่ไหนนะคะในราคาบุฟเฟ่ที่รวมน้ำแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูอาหารกันเจ้า รายอาหารเยอะมากนะคะโหมีน้ำดื่มน้ำกินเพียบเลยคุณแม่ โต๊ะยาวมากเลยนะคะแวะมาได้นะคะ อยู่ที่ปงนะคะ แล้วก็ ในระหว่างที่ถ่ายไปด้วยเนี่ยกินมาแล้วสักพักหนึ่ง รู้สึกว่าอาหารสดมากเลยนะคะ นี่ นะคะถ้าจ่ายเพิ่มนะคะในราคา300นะคะ319เนี่ย ก็คือ ไม่แน่ใจนะว่า319ไหมอ๋อต้องขออภัยด้วยนะใครที่ดูคลิปอยู่นะ เป็นราคา314บาทนะคะทางเราพูดผิดต้องขออภัยอย่างสูงเลยนะคะเป็นไงบ้างคะอร่อยไหมคะ
แซ่บ อร่อยมาก
นี่ค่ะ อันนี้กินในราคาเท่าไหร่คะ
244 บาท
244นะคะ
กินได้ทุกอย่างยกเว้นจานส้ม
นี่ค่ะอันนี้ของเราเองนะคะกินในราคา314นะคะ คุณพี่อร่อยไหมคะ คุณพี่อร่อยไหมคะ นี้นะคะก็จะเป็นสายพานแบบนี้เลยนะคะร้านเขาน่ารักมากเลยนะคะ เมื่อกี้เราพูดราคาผิดจริงๆนะเราต้องขอโทษด้วยนะแต่ว่าราคา314นะใกล้เคียงกันนิดเดียวนะ ที่นี่จะเป็นรวมน้ำแล้วนะคะอันนี้ก็จะเป็น ลาย น้ำจิ้มนะคะน้ำจิ้มเขามีเยอะมากเลยนะคะ จะเป็นซอสต่างๆเนาะ อันนี้จะเป็นพริกขั่วนะคะเราสามารถ ทำน้ำจิ้มเองได้เนาะ นี่ค่ะ นี่จะเป็นซอสหอยนางรมนะคะนี่ซอสงานะคะเอาไว้กินกับเนื้อนะคะ ตัวนี้รับรองว่าเด็ดเอาไว้กินกับเนื้อนะคะ มีเยอะมากนะคะนี่ซอสซีอิ๊วขาวเนาะ นี่จะเป็นงาขาวนะคะนี่ เราสามารถเลือกสรรนะแล้วปรุงเองได้เนาะ แล้ว แต่คนมากินแล้วชอบเลยนะ นี่เป็นน้ำจิ้มแจ่วนะ เกลือนะคะ ครบครันนะเราสามารถทำน้ำจิ้มเองได้เลยน้ำตาลนะคะ เขาจัดให้เป็นระเบียบเรียบร้อยอยู่นะอันนี้เป็นพริกหม่าล่าเนาะ เอาเป็นพริก ทั่วไปเนาะโอ้ยเป็นถั่วนะถั่วลิสงนะคะแล้วก็จะมีมุม เป็นของทานเล่นนะคะ อันนี้จะเป็นน้ำ refill นะจะมีอยู่3อย่างแต่วันนี้ ที่เห็นอยู่ก็จะมีอยู่แค่2อย่างนะ มุมนี้นะคะน่ารักมากนะ อันนี้จะเป็นน้ำแข็งนะคะ พวกนี้น่าจะไม่รวมในลายบุฟเฟ่นะคะ ร้านเขานะ เป็นร้านเล็กๆไม่ใหญ่มากนะคะอยู่ชั้น2นะคะอยู่ตรงคิโมจินะคะชั้น2เนาะ นี่ลายอาหารนะคะ คือร้านเขาดูดีเลยนะคะ ข้างนอกก็จะไปเห็นเป็นวิวนะคะวิวข้างนอกนะคะ วิวข้างนอกร้านเนาะ รู้สึกว่ามาครั้งแรกก็รู้สึกว่าประทับใจนะเพราะว่าของเขาสดนะคะ โอเคเดี๋ยวเราไปรับประทานกันต่อนะคะ อันนี้เป็นหม้อของเรานะคะโอ้โหเป็นแบบ หม่าล่านะคะ ระหว่างที่เราไปถ่ายคลิปนะเราก็ ใส่สเต็มหม้อเลยแบบจัดเต็มมาก ใช่ไหม ของกินฉ่ำอยู่นะที่รัก ว่างๆแวะมาเด้อ2ราคานะ244ช่วงนี้จัด บุฟเฟ่นะ244กับ314นะจ๊ะ314เด้อ หม้อเล็กนะแต่กินได้จุกๆนะคะที่รักจ๋า อ่ะ มากินกันต่อนะคะ สบายนางชิ้นใหญ่มาก ร้อน <laughs> อร่อย
มันผมน้ำจิ้มซีฟู้ดเลย
ก็คือบอกตรงๆนะคะ วันนี้สั่งเป็นหม่าล่าแบบ หม่าล่าเขาจะมี2แบบ จะมีแบบเผ็ดมากกับเผ็ดน้อยนะคะ วันนี้เราสั่งเผ็ดมากมา เรารู้สึกว่าก็เผ็ดนะคะ แต่ ในระดับเราเรากินได้เผ็ดกว่านี้นะ ถามว่าอร่อยไหมอร่อย อร่อยเลยนะ กินเปล่าๆก็อร่อยนะ ไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มก็อร่อย มีฟองเต้าหู้ด้วยเนาะ ของถือว่าเยอะอยู่นะ ราคาขนาดนี้เราว่าคุ้มนะ อยากให้ทุกคนลองมาดู เราสำหรับเรานะเราถือว่าโอเค แฮปปี้นะคะ แต่น้ำจิ้มอาจจะไม่ได้ถูกปากเรานะ เราพูดอย่างนี้ดีกว่า เพราะว่า เราชอบน้ำจิ้มสามรสอีกแบบหนึ่งแบบไทยๆอ่ะ เขาน่าจะเป็นแบบ แนวจีนๆนะเธอ ถามว่าอร่อยมันก็อร่อย แต่แค่ไม่ถูกปากเราแค่นั้นเอง อย่างอื่นดีหมดเลย ของทุกอย่างคือฉ่ำมาก
อืม
ไส้เป็ดเหรอ
ไม่รู้ว่าแซลมอน แซลมอนแซลมอน
อยากกินไส้เป็ดนะ ไส้เป็ดน่าจะมีอยู่ เมื่อกี้พี่เขาบอก ในราคาเรามีไส้เป็ดด้วยเด้อ
อันนี้แซลมอนลองดู
ของกินเยอะแยะมาก ไม่รู้จะเริ่มจากอันไหนก่อน ยังไงก็ลองมาชิมกันนะ ฝากคนอำเภอปงเด้อ กดไลค์กดแชร์ไปหน่อยนะ ทักทายกันจ้ะ วันนี้เป็นการถ่ายคลิปที่ไม่ได้ แบบ ไม่ได้ตั้งใจมาถ่าย แต่ไหนมาลองชิมแล้วก็ลองดู แต่งตัวอยู่เหมือนอยู่บ้านมาก อร่อยอะ เนี่ยมาแบบเป็นไม้เลย อันนี้เป็นเท้าไก่นะ ถ้าเห็นไส้เป็ดบอกเขาด้วยนะ อยากกินจัง อันนี้มีแต่เรากินเน้นๆเป็นผักเนาะ
กิน
อืม
กินก็อร่อยไม่เบื่อ
อร่อย ถ้าสังเกตนะเราไม่ค่อยจิ้มน้ำจิ้มเลย เพราะตัวหม่าล่าเขาอร่อยเลยอ่ะ ถามว่าชาลิ้นไหมไม่ค่อยชาแต่ ไม่ค่อยชาลิ้นนะคะแต่ อาจจะเผ็ดมากกว่าออกไปทางเผ็ดกินไปเรื่อยๆเริ่มเผ็ด เอ้า อยากชิมอ่ะ อร่อยนะ ของเขาคุณภาพดีเลยอ่ะ แต่ถ้าหิวจะรีบกินนะลวกปากได้นะคะ เพราะว่ามันร้อนเนี่ย น้ำซุปเขาก็ปรับได้นะเธอ อ่ะ เราไปดูส่วนน้ำซุปกันเนาะ อีกทริคหนึ่งนะสำหรับคนที่เข้ามานะแล้วกลัวแบบ ปรับไฟไม่เป็นนะง่ายมากเนี่ย อันนี้เห็นไหมมันเริ่มจากไฟอ่อนนะคะแล้วก็ไปไฟกลางแล้วก็แรงนะคะแล้วก็กดอีกทีหนึ่งจะกลับมาที่ไฟอ่อนนะคะ ก็จะเป็นระบบปิดเปิดไฟนะ นี่เราสามารถปรับอุณหภูมิ ได้ตามที่เราต้องการเลยเนาะ อุ้ยอร่อย อร่อยไหมคะ
อร่อย
อร่อยเพราะว่า
อร่อยเพราะว่าแดกดี หยอก อร่อยเพราะว่ากินกับความรู้ใจ
<laughs> น่าทุบมากเลย มีไอติมด้วยนะคะแต่ไม่รวมในบุฟเฟ่ต์นะคะจะเป็นไอติม แบบนี้นะคะอะไร25 บาทนะคะ ก็สามารถเลือกหยิบรสชาติได้เลยน่าจะมี2รสชาติน่าจะเป็นชาเขียวนะคะ ดูแล้วเหมือนอุ้ยมีหลายรสชาติอยู่นะ หลากหลายรสชาติอยู่ไม่ใช่2รสชาตินะ สามารถเลือกได้เลยเนอะ อันนี้จะเป็นราคาบุฟเฟ่ของทางร้านนะคะ นี่ค่ะ จะมี2ราคานะคะ 244 เนาะ กับ 314 นะคะ สามารถเลือกได้1น้ำซุปนะ ถ้าใครมาก็ สามารถเลือกได้เลยนะคะ จะมีทั้งบุฟเฟ่และอาราคาร์ทนะ แต่ช่วงนี้กินบุฟเฟ่น่าจะคุ้มนะคะ ใครมาก็ลองดูนะคะ ตอนนี้เราก็กินอิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ วันนี้อิ่มมาก <laughs> กินเยอะมากวันนี้ ถ้าสมมติว่าวันนี้เรากินเป็นแบบอาราคาร์ทนะ รับรองว่าเราโดนเป็นหนักเหมือนกันนะ แต่วันนี้เรากินเป็นแบบ บุฟเฟ่ต์เนาะ เราก็ประหยัดนิดนึง รสชาติโอเคเลยนะ ทุกอย่างของสดมากนะ แล้วก็ของใหม่ด้วยนะ ลองมา ลอง ชวนเพื่อนๆมากินกันเนาะ ก็ จะเป็นฝากที่ร้านปงอีกร้านหนึ่งเนาะ ก็ไม่คิดว่า ที่ปงเนี่ยจะมีแบบนี้ อาจจะเป็นครั้งแรกก็ได้ที่แบบว่า แบบมีร้านแบบนี้เข้ามาเงี้ยในปงของเราเงี้ย เพราะว่าทางที่ปงเนี่ยก็ ไม่ได้อะไรมากมายอะเนาะ ก็ไม่คิดว่าจะมีร้านแบบนี้ที่บ้านเราเงี้ย มันดีอะแล้วไว้มากินกันบ่อยๆ มากินกันนะทุกคน ดู เศษซากอารยธรรมที่เรา <laughs> กิน ก็กินไปเยอะเหมือนกันวันนี้ ยังไงก็ฝากร้านนี้ด้วยเนาะ สามใบเถานะ ยังไงก็ฝากร้านกันด้วย แล้วก็ไว้มากินกันเยอะๆนะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ไป
หากคุณชอบคลิปนี้กดไลค์ใช่ กดแชร์ ชอบมากๆ กด Subscribe กันด้วยนะจ๊ะ